สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist ค่ะมาถึงดวงความรักนะคะ ในช่วงวันที่ 16 จนถึง 30 มิถุนายน 67 ค่ะ ให้กับคนราศีธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมกันแล้ว มาดูกันว่าความรักในช่วงครึ่งเดือนหลังกลางปีแบบนี้นะคะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลค่ะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทยนะคะ ถ้าไม่แน่ใจว่าคุณอยู่ราศีธาตุลมมิถุนตุลกุมหรือเปล่าเช็ควันเกิดของคุณที่ใต้คลิปดูก่อนได้เลยค่ะว่าใช่ไหม ถ้าใช่คลิปนี้คุณดูได้เลยนะคะกับอีกแบบหนึ่งถ้าคุณรู้เวลาเกิดเป๊ะๆและยังไม่รู้ว่าตัวเองลัคนาอะไรนะคะ สามารถตามลิงก์ไปหาได้เปิ้ลสอนวิธีหาลัคนาแบบสากลอย่างง่ายเอาไว้ให้คุณจะรู้ตัวเองลัคนาอะไร ก็สามารถใช้ดูได้เช่นกัน ช่องเปิ้ลเน้นลัคนากับวันเกิด 2 อย่างแบบสากลนะคะ แต่ถ้าคุณอยากจะดูแบบราศีแบบไทยดาวจันทร์ดาวศุกร์ดาวอื่นๆเนี่ยก็สามารถทำได้เพราะคลิปแบบนี้เนี่ยจริงๆทำให้คนหมู่มากเนาะพลังงานอาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ แต่ถ้าเกิดคุณบังเอิญมาเจอคลิปนี้แล้ว energy ดึงดูดให้คุณเข้ามาเปิดเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าจะเป็นดวงของคุณนะคะ แต่ถ้าอยากจะดูเป๊ะๆเฉพาะเจาะจงเลยก็จำเป็นต้องดูดวงส่วนตัวนะคะเรามาเริ่มกันเลยไพ่ที่เราจะใช้เหมือนเดิมเลยค่ะ Character Emotion Cards ไพ่ข้อความมาดูลักษณะความรู้สึกของคุณในช่วงนี้ว่าจะเป็นยังไงบ้างไพ่คู่บุญนะคะไพ่ทาโร่ค่ะ อันนี้เป็นการ์ดข้อความที่เปิ้ลเขียนขึ้นมาเองเนาะเป็น location ว่าสำหรับคนโสดว่าเราจะได้เจอคู่ที่ไหนอะไรยังไงในช่วงนี้ แล้วก็ Love Story Oracle ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ไพ่คู่บุญก่อนเลย คน ธาตุลมนะมิถุนตุลกุมความรักสถานการณ์ชีวิตของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังมิถุนายนจะเป็นยังไงบ้าง มาค่ะ ธาตุลมนะมิถุนตุลกุมสถานะไหนก็ตามรวมๆเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง มาค่ะไพ่อยากจะบอกว่า ได้รับความช่วยเหลือเป็นไพ่ที่ดีมากเลยนะ เป็นองค์พระพิฆเนศนะคะแล้วก็เนี่ยขี่อยู่บนเขาเรียกนะมังกรปะแปลว่าคุณจะชนะอุปสรรคทั้งหมดนะ ถ้าตอนนี้คุณติดขัดอะไรหรือคุณต้องการความช่วยเหลือมืดแปดด้านต่างๆนั้นนะคุณจะได้รับการช่วยเหลือค่ะ ซึ่งหลากหลายเลย บางคนอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากคนในครอบครัว แฟนคนรักเพื่อนญาติ หรืออาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ที่คุ้มครองคุณอยู่เนาะถ้าเกิดเราติดขัดแล้วเราหาทางออกไม่ได้ ลองคิดถึงพระพิฆเนศดูมันก็คิดว่าท่านก็จะช่วยดลบันดาลขจัดอุปสรรคและช่วยให้คุณสำเร็จในสิ่งที่คุณคาดหวังได้เช่นกันนะ อันนี้พอดีมันขึ้นเนาะมันก็เลยรู้สึกว่าอยากจะพูดแบบนี้นะคะ เรามาดูกันว่าไพ่ได้รับความช่วยเหลืออันนี้ของคุณเนี่ยจะลิงก์กับแต่ละสถานะยังไงบ้าง เรามาเริ่มกันที่ Character Emotion Card กันก่อนนะคะว่าอารมณ์ความรู้สึกสถานการณ์ของคุณในช่วงครึ่งเดือนหลังมิถุนายนจะเป็นยังไงบ้างคนธาตุลม มาค่ะ ขอดูสัก 5 ใบสถานการณ์ชีวิตจะเป็นยังไงบ้าง คนธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เสียงเพราะ ช่วงนี้คำพูดคำเจรจาน่าจะดี อบอุ่นเป็นผู้ใหญ่ โลกส่วนตัวสูง เลือกเยอะเลือกมาก คิดเยอะคิดมากนะ นอกจากเลือกเยอะเลือกมากยังคิดเยอะคิดมากอีก แล้วก็หัวโบราณอะฮะโอเค คนธาตุลมค่ะ จังหวะช่วงนี้อย่างที่มันบอกว่าครึ่งเดือนนี้คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับการใช้คำพูดก็ได้เนาะเสียงเพราะเนี่ยถ้าเกิดคุณพูดเพราะรู้จักกาลเทศะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เปิ้ลคิดว่าคุณจะได้รับความช่วยเหลือแน่นอนนะแล้วก็ตัวเราเองอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับการใช้คำพูดคำเจรจาต่างๆ ในการทำงานในการหาเงินในการขอความช่วยเหลือในเรื่องของความรักได้หมดเลย แปลว่าน่าจะได้พูดเยอะ หรือได้ติดต่อสื่อสารเยอะก็เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้ใช้ประโยชน์เนาะแต่เนี่ยโลกส่วนตัวสูงคิดเยอะคิดมากกับเลือกเยอะเลือกมากเนี่ยแปลว่ามันอาจจะอยู่ในช่วงของการที่โอเคมันจำเป็นต้องพูดมันต้องเจรจามันต้องคุยกับคนอื่นเนาะแต่คุณจะ keep calm มีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็นิ่งๆเพราะว่าเราอาจจะยังอยู่ในภาวะของการที่แบบยังเลือกไม่ได้ยังตัดสินใจอยู่ยังแบบวางแผนอยู่อะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะมีความอยากจะอยู่เงียบๆหาทางออกคิดทบทวนอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันถ้าคนที่โสดอยู่แบบมีคนเข้ามาจีบเยอะนะมันมองว่านะแต่คุณอาจจะแบบยังเลือกอยู่อะแบบคนนี้ก็อาจจะดีตรงนี้แต่ว่าก็มีข้อเสียคนนี้ก็ดีตรงนี้แต่มีข้อเสียหรือตัวเราเองอาจจะยังอยากโสดอยู่ก็ได้นะโลกส่วนตัวสูงกับคนธาตุลมเนี่ยต้องบอกเลยค่ะว่าคนธาตุลมค่อนข้างจะเป็นคนรักอิสระเพราะฉะนั้นบางทีเราก็จะรู้สึกว่าไม่อยากให้มีใครมาผูกมัดหรือว่ามาเกาะแกะเราจนมากเกินไปถ้าคนคนนั้นไม่ได้ให้อิสระกับเรามากพอเนอะแบบเราจะรู้สึกอึดอัดอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้ทำให้เราอาจจะยังไม่ได้อยากมีคู่มีแฟนนะตอนนี้ก็เป็นไปได้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่จะบอกอะไรคุณเริ่มต้นกันที่คนโสดก่อนเลยนะคะคนโสดธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างมา คนโสดธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมความรักในช่วงครึ่งเดือนหลังมิถุนายนจะเป็นยังไงเอ่ยคนโสดธาตุลม คนโสดอัศวินดาบ2ดาบเลือกไม่ได้จริงจังมาก10เหรียญ Magician Empress ค่ะแล้วก็ Queen ถือดาบคนธาตุลม Energy ธาตุลมธาตุลมเนาะแปลว่าอะไรช่วงนี้ค่ะคุณอาจจะยังอยู่ในภาวะของการที่ทำงานหาเงินมีความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยอยู่ก็ได้เนาะเราก็เลยอาจจะเหมือนมีการแก้ปัญหานู่นนี่นั่นกับตัวเองครอบครัวแล้วก็การเงินประมาณนี้ตามหาความมั่งคั่งมั่นคงอยู่ก็เป็นไปได้นะเราอาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักมากในตอนนี้ก็ได้เนาะและมี Empress ขึ้นมาต้องบอกค่ะว่ามีผู้ใหญ่อุปถัมภ์จริงๆสำหรับคนโสดนะไพ่ Empress ขึ้นมาแปลว่าคนที่เป็นผู้หญิงแม่เราพี่สาวเราเจ้านายผู้หญิงลูกค้าผู้หญิงอะไรเงี้ยจะได้รับความช่วยเหลือกับคนที่เป็นผู้หญิงประมาณว่านารีอุปถัมภ์ก็แล้วกันไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหนก็ตามนะถ้าตอนนี้ต้องการความช่วยเหลือในเรื่องใดๆก็เข้าหาผู้หญิง ที่เป็นผู้ใหญ่คนที่โตกว่าเราอะไรแบบเนี้ยก็จะแบบได้รับความช่วยเหลือค่อนข้างดี Magician ขึ้นมาคุณได้พูดได้เจรจาแน่นอน แปลว่าช่วงนี้ถ้าคุณไปขอความช่วยเหลือใคร คุณจะได้รับความช่วยเหลืออย่างแน่นอน มีอุปสรรคปัญหาคุณจะได้รับการแก้ไขให้มันดีขึ้นเนาะถ้าตอนนี้ลังเลอยู่ว่าจะยังไงดีจะขอความช่วยเหลือดีไหมกล้าไม่กล้าจากไพ่ขึ้นมาคุณสามารถทำได้เนาะเพราะฉะนั้นก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามอันนี้ไม่ใช่เฉพาะเรื่องความรักเลยนะการงานการเงินใดๆก็ตามเนาะถ้ามีปัญหาแนะนำให้เข้าหาผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเพราะคุณจะมีนารีอุปถัมภ์ในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะแต่ถ้าเกิดบอกว่าเราโฟกัสในเรื่องความรัก ต้องบอกอย่างนี้ก่อนบางคนนะเป็นม่ายนะแบบว่าเคยผ่านการแต่งงานผิดหวังเสียใจอะไรออกมาเลิกราไปแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นโสดอะไรเงี้ยคุณก็จะโฟกัสกับตัวเองเนาะโฟกัสกับความมั่นคงโฟกัสกับครอบครัวทำงานหาเงินยิ่งใครที่มีบุตรมีลูกเนี่ยเราก็จะไปโฟกัสที่ลูกแล้วล่ะเราก็จะไม่ค่อยสนใจคนที่เข้ามาไม่ใช่ว่าไม่มีนะไปคิดว่ามันจะมีคนเข้ามาคุยแต่คุณจะลังเลว่าเฮ้ยควรจะแบบให้โอกาสสานสัมพันธ์ไหมหรือว่าอยู่แบบนี้ก็ดีแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณจะไม่รีบเนาะ ดูไปเรื่อยๆคุยได้มันคิดว่าคุยแก้เหงาคุณคุยได้แต่ถ้าใจเรารู้สึกว่าเรายังอยากจะโฟกัสที่ครอบครัวที่การเงินที่ลูกเราอะไรเงี้ยคุณก็อาจจะยังไม่ได้อยากมีความรักแบบจริงจังในช่วงจังหวะเวลานี้เป็นไปได้แต่ถ้าคนที่โฟกัสมีโอกาสเจอจากครอบครัวแนะนำหน้าที่การงานแล้วก็ออนไลน์คุณอาจจะไปส่องไปเจอหรือเพื่อนของเพื่อนอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะมันจะเป็นการพูดคุยผ่านทางโซเชียลมีเดียก่อนนะเพราะว่า มันเพิ่งเริ่มใช้คำนี้แล้วกันเนาะหรือว่าเรายังไม่พร้อมหรือเขายังไม่พร้อมมันเป็นการที่แบบทำตัวมันเหมือนกับว่าถ้าเกิดเราเจอใครเนี่ยเราอาจจะยังอยากรักตัวเองอยู่ยังอยากมีพื้นที่อย่างที่เปิ้ลบอกตั้งแต่ Character Emotion Card เนาะด้วยความคนธาตุลมเป็นคนรักอิสระคุณจะเหมือนรักตัวเองมากกว่าคือถ้าเกิดคนเข้ามาแล้วแบบมา treat คุณไม่ดีทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคคุณก็จะไม่เอาแน่ๆนึกออกปะคุณก็จะเหมือนแบบฉันก็แฮปปี้ดีกับแบบนี้ไม่ใช่ว่าไม่อยากมีคู่นะแต่คนที่เข้ามามันต้องควรค่า คู่ควรกับคุณอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็ค่อยเป็นค่อยไปค่ะมีโอกาสเจอได้แต่ไม่รีบเนาะมันอาจจะยังไม่ได้สานสัมพันธ์หรือจริงจังกันในช่วงจังหวะเวลานี้เท่านั้นเองนะต่อมาเรามาดู Love Story Oracle บ้างอยากจะแนะนำหรือบอกอะไรคุณคนโสดธาตุลมค่ะดีมากเลยอะ energy ดูแบบรักตัวเองแบบดู enjoy ดูแบบก็ คุยได้แต่ว่าก็ยังไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเป็นแบบ priority ประมาณนี้เนาะ Daydream คุณอาจจะมีความฝันก็ได้นะในเรื่องการงานการเงินครอบครัวอยากจะมีครอบครัวที่แฮปปี้อบอุ่นก็เป็นไปได้มันก็เลยทำให้เราเลือกไงว่าเราก็ต้องการคนที่มันแบบตรงสเปคตรงใจหรือคู่ควรกับเราถูกไหมเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆคิดค่อยๆดูไปก่อนไพ่ใบนี้มันเหมือนกับว่าเรายังไม่ได้แบบ take action อะไรขนาดนั้นเรายังนั่งฝันกลางวันอยู่เลยแปลว่าเราก็อาจจะยังคิดทบทวนนู่นนี่อยู่ว่าเหมาะไม่เหมาะใช่ไม่ใช่จะเอายังไงกับความสัมพันธ์ดีถ้าโสดสนิทเลยนะแนะนำค่ะว่าให้คุณลองวางสเปค ให้กับตัวเองดูว่าคนแบบไหนนะที่คุณอยากจะเป็นคู่ชีวิตด้วยหรือคนแบบไหนนะที่คุณอยากจะเป็นแฟนด้วยแบบคบกันได้ยาวๆไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบแค่เล่นๆ หรือมานั่งคิดทบทวนค่ะว่าจริงๆแล้วเราอยากมีไหมหรือว่าจริงๆเรายังอยากอิสระแบบนี้มากกว่า คืออยากมีคู่หรือไม่อยากมีคู่กันแน่อะอาจจะเป็นช่วงเวลาของการที่เรามาคิดทบทวนอยู่กับตัวเองก็เป็นไปได้อ้อยลืม <laughs> ต้องเปิดไพ่อันนี้ค่ะ อันนี้เป็น location เนอะว่าเราจะไปเจอคู่ของเรามีโอกาสเจอความสัมพันธ์ความรักเข้ามาทักทายเนี่ยที่ไหนสัก3ที่ให้คนโสดเผื่อคนที่เขาโฟกัสเนาะ มาค่ะ living room มันเป็นห้องนั่งเล่นอาจจะเป็น pantry ในที่ทำงานหรือว่าสถานที่ที่มันแบบดู cozy cozy สบายๆก็ได้นะ แล้วก็ intuition ค่ะด้วย sense ของคุณนะเจอที่ไหนก็ได้บางทีเจอในฝันก็ได้นะเพราะมีเมื่อกี้ daydream ด้วยใช่ไหมเจอในฝันหรือว่าคุณมีภาพในการที่แบบคู่ของคุณจะต้องมีลักษณะแบบไหนอะไรแบบเนี้ยก็ถ้าเจอคุณจะรู้สึกเองว่าใช่หรือไม่ใช่ แล้วก็ working สถานที่ทำงานชัดเจนนะประมาณนี้สำหรับคนโสดนะคะคุณก็จะได้เจอกับที่แบบนี้ลองมองดูว่าจะเป็นคนเหล่านั้นนะคะต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะค่ะความสัมพันธ์ครึ่งเดือนหลังจะพัฒนาไหมจะเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยมาดูซิ คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุลมนะคะมิถุนตุลกุมความสัมพันธ์จะเป็นยังไงเอ่ยในช่วงครึ่งเดือนหลังมิถุนายน โอ้ เอาใหม่ 9ดาบว้าว9ไม้โอ้โห6ดาบ Hermit อยากเก็บตัวจริงๆด้วย High Priestess ค่ะแล้วก็ Queen ถือดาบขึ้นมาใต้สำรับเหมือนคนโสดเลยแปลว่าช่วงนี้ค่ะถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์โดยตรงนะคุณอาจจะมีความคิดเยอะคิดมากกังวลใจในเรื่องความสัมพันธ์นี้เพราะว่ามันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาก็ได้ซึ่งมันอาจจะทำอะไรไม่ได้นะเพราะจากพลังงานก็รู้สึกว่าคุณจำเป็นจะต้อง ปล่อยให้มันไหลไปตามโชคชะตาคือต้องปล่อยแบบมันแบบต้อง let go of control issue อะไรเงี้ยคือคุณไม่สามารถแก้ปัญหานั้นได้ก็ได้อาจจะเป็นปัญหาที่อีกฝ่ายต้องแก้ก็ได้เหมือนกันคุณเลยต้องมีหน้าที่ในการที่แบบอ่ะทำตัวปล่อยวางชิลๆไหลๆไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือมันมีความไม่สบายใจแน่ๆแต่เปิ้ลคิดว่าคุณคงไม่อยากชวนทะเลาะอะไรกับเขาเพิ่มเติมคุณก็จะเหมือนเก็บความเขาเรียกนะอารมณ์ที่มันไม่โอเคหรือมีความกังวลไม่สบายใจไว้กับตัวเองเนาะแนะนำว่า ไปโฟกัสที่เรื่องอื่นก่อนทำงานหาเงินอะไรเงี้ยอาจจะช่วยให้คุณรู้สึก happy ขึ้นมาได้เนาะคือไอ้ได้รับความช่วยเหลือเนี่ยเปิ้ลมองว่าถ้าเกิดคุณไม่สบายใจคุณไปขอคำปรึกษาจากคนที่คุณนับถือหรือไว้ใจก็ได้นะ Hermit นี่คือเราอาจจะอยู่กับตัวเอง เพื่อคิดทบทวนคุยกับตัวเองก็ได้หรือถ้าคุยกับตัวเองแล้วรู้สึกมันไม่ work เพราะเรายิ่งเครียดเนาะยิ่งคิดยิ่งดิ่งยิ่งคิดยิ่งดิ่งหาทางออกไม่ได้ ก็ไปคุยกับคนที่เป็นผู้รู้นะ Hermit กับ High Priestess ขึ้นมาเปิ้ลบอกเลยนะว่าพึ่งหมอดูได้ เนี่ยเหมือนกับที่คุณมาดูคลิปนี้มันอาจจะช่วยทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น หรือว่าไปดูดวงก็ช่วยได้ หรือปรึกษาผู้ใหญ่คนที่คุณเคารพนับถือเนาะหรือเป็นคนกลางระหว่างคุณสองคนก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าเป็นที่แบบเราสามารถ เชื่อถือในสิ่งที่เขาพูดได้ แล้วก็ไว้ใจเขาในการที่เราจะพูดความลับอะไรได้เงี้ยคุณสามารถไปปรึกษาได้เนาะมันก็จะทำให้คุณผ่อนคลายแล้วก็ความเครียดลดลงได้ อันนี้ในกรณีที่ความสัมพันธ์มีปัญหาเนาะแต่อีกอันนึงคือคุณความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะมันยังไม่คืบหน้าหรือพัฒนาไปไหนได้ เพราะติดขัดเรื่องแบบบางคนก็เหมือนไม่คุณก็เขาก็อาจจะงานเยอะงานยุ่งต้องไปแก้ปัญหานู่นนี่ มีเรื่องให้แบบต้องไปแก้ไปเคลียร์แล้วก็รู้สึกแบบช่วงเนี้ยอยากอยู่คนเดียวรู้สึกยังไม่อยากแบบไปสานสัมพันธ์หรือไม่ได้อยากเจอ ไม่อยากจะแบบอะไรกับคู่ของเรามากมายนักอ่ะก็เป็นไปได้เนาะมันมีภาวะของความที่อยากจะอยู่กับตัวเองเพื่อเข้าถ้ำอ่ะเหมือนหาทางออกแก้ไขปัญหาอ่ะบางคนแบบ ถ้าไม่ใช่ตัวเราก็อาจจะเป็นคู่กรณีของเราเนาะยิ่งถ้าเกิดคนที่เป็นผู้ชายส่วนใหญ่เวลามีปัญหาเขาจะไม่ค่อยพึ่งพาใครหรอกเขาจะไม่มานั่งเล่าให้ผู้หญิงฟังหรอกเขาก็จะเก็บตัวเข้าไปหาทางออกด้วยตัวเองอะไรประมาณนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็ อาจจะต้องปล่อยให้เว้นช่วงนี้ไป ถ้าเกิดว่าคนที่มีปัญหาคือฝ่ายที่เป็นผู้ชายคือตัวคนอื่นไม่ใช่คุณเนาะคุณเองก็อาจจะต้องแบบอ่ะเวลาไปโฟกัสอย่างอื่น หรือว่าอย่างที่เปิ้ลบอกไปปรึกษาหมอดู ปรึกษาผู้รู้คนที่คุณไว้ใจได้ เหมือนระบายให้เขาฟังอะไรเงี้ยอ่ะก็จะช่วยให้สถานการณ์ชีวิตมันโอเคขึ้นได้ ไม่ได้เห็นว่า จะเลิกราหรืออะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่ามันเป็นความแบบนิ่งๆมากกว่าในช่วงจังหวะเวลานี้ความสัมพันธ์มันอาจจะดูไม่ได้ดูกระดิกกระเดี้ยวหรือคืบหน้าหรือมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเท่าไหร่นะจ๊ะอ่ะมา Love Story Oracle 1ใบให้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุลมค่ะ มา ธาตุลมความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุลมมาไพ่อยากบอกว่า Hope อ่ะคุณยังมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้นะเปิ้ลคิดว่านะ ไม่งั้นเราคงไม่อยากไปต่ออ่ะแต่ว่าให้คุณเชื่อ sense ตัวเองได้เลยค่ะ เพราะ High Priestess ขึ้นมาเนี่ย คือถ้าเราเป็นคนมี sense เนาะเราก็แบบ เขาเลยนะเชื่อ sense ตัวเองได้ว่าคนเนี้ยใช่หรือไม่ใช่เปิ้ลคิดว่ามันมีอะไรในใจอะไรที่คุณเอ๊ะอะนั่นแหละมันคือเป็นตามนั้น ถ้าคุณเอ๊ะว่าเอ๊ะเขาแบบ จะ move on จากเราแล้วไหมหรือว่าเอ๊ะว่าเฮ้ยไม่ฉันว่าเขารักฉันอะไรเงี้ยไอสิ่งที่คุณเอ๊ะทั้งหลายเปิ้ลคิดว่าคุณมี sense มากพอเนอะหรือถ้าเกิดคุณยังมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้อยากรู้มันจะไปต่อได้ไม่ได้นะ คุณไปปรึกษาคนที่เขามี sense เนาะหรือว่าคนที่เป็นหมอดูอะไรเงี้ยก็จะช่วยคุณได้เช่นกันไพ่มันขึ้นเราเลยต้องพูดเรื่องหมอดูพอสมควรนะคะ ต่อมาคนมีคู่มีแฟนแล้วบ้าง ความสัมพันธ์ในช่วงครึ่งเดือนหลังของมิถุนายนคนธาตุลมค่ะ มีคู่มีแฟนแล้วคือเป็นแฟนกันหรือแต่งงานแล้วก็ได้นะ ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงเอ่ย ในช่วงครึ่งเดือนหลังมิถุนายน คนมีคู่ธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมมา ความรักเป็นยังไงเอ่ยหนึ่งเหรียญอ่ะ อัศวินดาบเอาไม่ใช่ค่ะ เด็กถือดาบขออภัยสี่เหรียญ คิงถือดาบ The Moon แล้วก็สองไม้อะความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะต้องบอกงี้ถ้าเกิดความสัมพันธ์คุณไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะมันเหมือนกับว่าไป วิตกกังวลหรือแก้ปัญหาในเรื่องที่เรามีปัญหามากกว่าอาจจะเป็นเรื่องมีโอกาสดีๆเข้ามาจะเอายังไงดีหรือว่าแบบอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงานวางแผนเรื่องการเงินแก้ปัญหาต่างๆนานาอะไรเงี้ยมันจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรที่เป็นชีวิตของคุณที่คุณต้องแก้ปัญหามันก็เลยทำให้เราไม่ได้ไปโฟกัสในเรื่องของความรักคิดหาทางออกหาทางแก้อยู่อ่ะก็เป็นไปได้เนาะมันก็เลยทำให้เราเหมือนมีความกังวลเหมือนไปโฟกัสในเรื่องอื่นมากกว่าความรักเพราะฉะนั้นความรักมันก็เลยอาจจะมีความห่างเหินเล็กน้อยใช้คำนี้คือถ้าไม่ได้มีปัญหาความรักเนาะมันคือแค่อาจจะห่างเหินบางคนอยู่บ้านเดียวกันนะบางคนทำงานที่เดียวกันหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ค่อยได้พูดคุยอารมณ์ความรู้สึกหรือสวีทหวานหรือไปท่องไปเที่ยวอะไรเท่าไหร่แต่ว่ามันเหมือนมันอยู่ในภาวะของการที่แบบ ก่อร่างสร้างตัวทำงานหาเงินแก้ปัญหาอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้อาจจะไม่ค่อย กระปรี้กระเป๋าหรือว่าชุ่มชื่นหรือสดใสในเรื่องความรักเท่าไหร่มันมีความกังวลเยอะเนาะถ้าไม่ใช่ตัวเราก็อาจจะเป็นคู่ของเราที่เป็นแบบนี้ก็ได้แล้วทำให้เราหน่อยเนาะว่าคู่เป็นอะไรหรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ต้องปล่อยเขาไปถ้าไม่ใช่ตัวคุณนะคุณต้องปล่อยเขาไปค่ะคุณต้องให้อิสระกับเขาเพราะว่ารู้สึกว่าไปพูดไปถามอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้คำตอบอะไรเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเรานิ่งๆไว้จะดีที่สุดเนาะอาจจะดูให้กำลังใจอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆอะไรเงี้ยเนาะว่าแบบฉันอยู่ตรงนี้นะเธอหันมาเธอเจอฉันนะแต่ว่าฉันจะไม่ได้ไปแบบไปทำให้เธอรำคาญใจก็แล้วกันประมาณนี้ก็จะช่วยได้แต่อีกในหนึ่งถ้ามันไม่ใช่ปัญหาเรื่องอื่นมันเป็นปัญหาความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์เนี่ยถ้าอยากจะให้มันมั่นคงอ่ะมันอาจจะต้องวางแผนในเรื่องการเงินเนอะบางคนเหมือนวางแผนกันว่าเฮ้ยแบบเนี่ยจะแต่งงานจะนู่นจะนี่มันเริ่มคิดเรื่องเงินไงเพราะว่าการแต่งงานการมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมันต้องใช้เงินใช่ป่ะบางคนก็เหมือนซื้อบ้านด้วยกันงานค่าแต่งงานจัดงานนู่นนี่อะไรอย่างงี้อีกเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความคิดความกังวลในเรื่องแบบนี้เยอะไม่ได้แปลว่าความสัมพันธ์ไม่ดีไงแต่มันหมายความว่าอาจจะต้องไปคิดโฟกัสเรื่องการวางแผนการเงินเก็บตังค์อะไรเงี้ยมากขึ้นพอคิดแบบนี้แล้วมันก็เลยทำให้อาจจะไม่ได้ไปโฟกัสในเรื่องของการ แบบสวีทหวานเท่าไหร่แต่เป็นเรื่องของการก่อร่างสร้างเงินอ่ะแบบเนี้ยก็ได้หรือถ้าคุณมีปัญหาความสัมพันธ์เนาะตอนนี้มันจะมีความกังวลใจมีความหวาดระแวงหรือมีความคิดเยอะคิดมากเกี่ยวกับความสัมพันธ์ได้บ้างเหมือนกันเนาะเหมือนอาจจะแบบห่างเหินแล้วก็แบบคิดถึงกันแล้วแบบทำยังไงให้ความสัมพันธ์มันกระชับแนบแน่นเนื่องจากมีปัญหามาก่อนหน้านี้แล้วก็รู้สึกว่าเราอยากกระชับความสัมพันธ์จะทำยังไงดีเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะดูนิ่งๆไม่พูดคุณก็ไม่รู้จะทำยังไงหรือตรงข้ามตัวคุณเองนั่นแหละรู้สึกเบื่อหน่ายความสัมพันธ์รู้สึกแบบ เบื่อไม่รู้ไงก็ไปเรื่อยๆแล้วกันแบบ ไม่ค่อยอยากจะสนใจในเรื่องความรักเท่าไหร่เอาเวลาไปทำอย่างอื่นแล้วทำให้คู่เราก็รู้สึกว่าไม่รู้จะเข้าหาเรายังไงเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นจังหวะของคนมีคู่เนี่ยก็รู้สึกว่ามันมีความห่างเหินในเรื่องความรักความสัมพันธ์ถ้าคุณไม่ได้อยากให้ความสัมพันธ์มีปัญหานะเปิ้ลก็คิดว่าแนะนำว่ากระชับความสัมพันธ์ไปเที่ยวด้วยกันบ้างหรือว่าอย่างน้อยกินข้าวหรือถามทุกสุขมีเวลานั่งดูหนังร่วมกันสักครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็จะช่วยให้บรรยากาศมันดีขึ้นได้เหมือนกันเนาะเปิ้ลคิดว่าเป็นอย่างนี้บางทีมันไม่ได้เป็นอะไรก็ได้นะมันอาจจะเป็นความระแวงของเราเองก็ได้มีเด็กถือดาบกับเดอะมูนขึ้นมาเป็นความคิดกังวลไปเองว่าคู่ของเราแบบ เปลี่ยนไปหรือเปล่านู่นนี่อะอย่างนี้ก็ได้นะคือมันไม่ได้มีอะไรที่จริงจังยิ่งใหญ่มากแต่มันเป็นความเบื่อหน่ายเซ็งแล้วก็กังวลไปเองมากกว่านะอันนี้ก็เป็นพลังงานประมาณนี้ก็เป็นกำลังใจให้ต่อมา Love Story Oracle 1ใบให้คนความสัมพันธ์มีคู่เนาะชัดเจนแล้วเป็นยังไงบ้าง Trust ความไว้วางใจสำคัญที่สุดค่ะถึงบอกว่าเมื่อกี้บางทีมันมีความหวาดระแวงความกังวลไม่สบายใจความเบื่อความเซ็งอะไรเงี้ยถ้าคุณยังอยากจับมืออยู่เปิ้ลก็คิดว่ามันไม่มีปัญหาอะไรหรอกมันก็ยังไปต่อได้อย่าไประแวงความสัมพันธ์ที่ดีมันต้องมาพร้อมความไว้วางใจเนาะถ้าไม่ใช่ตัวคุณเองที่ระแวงเนี่ยคุณก็ต้องสร้างความไว้วางใจให้คู่ของคุณเพราะอาจจะเป็นเขาที่กังวลไม่สบายใจระแวงในตัวคุณก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่มันจะยั่งยืนค่ะเกิดจากความซื่อสัตย์แล้วก็ไว้วางใจซึ่งกันและกันนะคะอันนี้ประมาณนี้สำหรับความรักของคนธาตุลมในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะคะทุกๆการกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ต่างๆเนี้ยเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับเปิ้ลในการที่จะทำคลิปต่อๆไปมากๆเลยนะคะแล้วก็ใครชอบคลิปนี้กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้เปิ้ลได้อยากดูดวงส่วนตัวทักไลน์มาได้เช่นกันค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย